มาดู pre-test สตรีวิทยาข้อนี้กันบ้างนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็ถามว่าข้อใดเป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมด มาดูข้อกอไก่ครับ สิบเอ็ด ถือว่าเป็นจำนวนเฉพาะ ยี่สิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ว่า สี่สิบเก้า ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเลข เจ็ด สามารถหารลงได้ เพราะนั้นข้อกอไก่น้องตัดทิ้งเลย ส่วน เก้าสิบเจ็ด ตรงนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วครับ ต่อไปครับมาดูข้อขอไข่กันครับ สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ สามสิบเจ็ด เป็นนะครับ หกสิบเอ็ด เป็น และ แปดสิบสาม ก็จะเป็นนะครับจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่สามารถหารได้แค่ สอง ตัวเท่านั้นก็คือ หนึ่ง กับตัวมันเองถูกไหมครับ คราวนี้มาดูข้อคอควายกันอีกทีหนึ่งครับ สิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะ สามสิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ สี่สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ว่า แปดสิบเอ็ด เป็นไหมครับ แปดสิบเอ็ด ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะนั้นเราตัดทิ้งเลยเพราะว่า เก้า หารลงถูกไหม และข้ององูครับ ยี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ ห้าสิบเอ็ด ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าแม่ สาม สามารถหารลงได้ หกสิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ และ แปดสิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดนะครับ ข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นั่นเองครับ